วันนี้กับสีสมุนไพรนะคะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยใช้ไม่ระวังนะเสี่ยงไตพังไม่รู้ตัวนะคะ ไตเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญของร่างกายนะคะ หน้าที่หลักๆของไตก็คือขับของเสียออกมาในรูปของปัสสาวะนะคะ ปรับสมดุลกรดด่าง สมดุลน้ำ สมดุลเกลือแร่ แล้วก็สร้างฮอร์โมนนะคะ ซึ่งในเรื่องของการใช้ยาสมุนไพรเนี่ยก็จะเป็นตัวการสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยใช้ผิดวิธีใช้ไม่เหมาะสมเนี่ยก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ไตวายไตเสื่อม และอาจจะทำให้เราเนี่ยต้องฟอกเลือดได้นะคะ ดังนั้นในคลิปนี้เนี่ยพี่กานต์ได้รวบรวมนะสี่สมุนไพรใกล้ตัวนะคะ ที่ถ้าหากว่าเราเนี่ยใช้ไม่ระวังนะอาจจะทำให้เราเนี่ยอาจจะต้องฟอกเลือดได้ใครอยากรู้ว่ามันมีสมุนไพรอะไรบ้างที่เราจะต้องใช้ด้วยความระมัดระวังมากๆนะคะ ตามพี่กานต์ไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยกับสมุนไพรอันที่หนึ่งนะคะ ก็คือหญ้าไผ่น้ำนั่นเอง สรรพคุณหลักๆของหญ้าไผ่น้ำนะคะ ก็คือช่วยบำรุงไต ช่วยขับปัสสาวะ ลดบวม ลดการอักเสบของท่อทางเดินปัสสาวะนะคะ ฟังสรรพคุณแล้วหลายๆคนก็มองว่ามันน่าจะดีต่อไตแล้วก็เป็นมิตรต่อไตนะคะ คือจริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องโรคไตเรื้อรังอยู่ก่อนนะคะ หญ้าไผ่น้ำสามารถใช้ได้และใช้ได้อย่างปลอดภัย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณอยู่ในกลุ่มที่แบบว่าค่าไตลดลงมีปัญหาเรื่องไตวายไตเสื่อมเรื้อรังเนี่ยการใช้หญ้าไผ่น้ำอาจจะไม่เหมาะนะคะ อาจจะทำให้เกิดภาวะขาดน้ำเพราะว่ามีการขับปัสสาวะอยู่ตลอดเวลารวมไปถึงเกลือแร่โซเดียมที่ต่ำผิดปกติ ซึ่งภาวะเหล่านี้จะทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงไตได้น้อยลง เกิดปัญหาไตวายเฉียบพลันเนี่ยแทรกซ้อนเข้ามาได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาในเรื่องของไตวายเรื้อรังในกลุ่มของหญ้าไผ่น้ำหรือว่าสมุนไพรที่มีฤทธิ์ขับปัสสาวะใช้ด้วยความระมัดระวังมากๆนะคะ เพราะมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยอาจจะต้องฟอกเลือดก่อนเวลาอันควรได้ และมาถึงสมุนไพรชนิดที่สองนะคะ ก็คือหญ้าหนวดแมวนั่นเอง ในหญ้าหนวดแมวเนี่ยมีสรรพคุณคล้ายๆกับหญ้าไผ่น้ำนะคะ ก็คือมีฤทธิ์ในเรื่องของการขับปัสสาวะนะคะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องไตวายเรื้อรังอยู่แล้วนะคะ อาจจะทำให้ร่างกายเนี่ยขาดน้ำสูญเสียโซเดียมเกลือแร่ต่ำนะคะ จนอาจจะทำให้ไตพังไตวายเฉียบพลันได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นหญ้าหนวดแมวใครที่มีปัญหาไตวายเรื้อรังอยู่แล้วต้องใช้ด้วยความระมัดระวังมากๆ และมาถึงสมุนไพรอันที่สามนะคะ ก็คือน้ำลูกยอนั่นเอง ในลูกยอเนี่ยเขาจะมีปริมาณแร่ธาตุโพแทสเซียมที่สูงมากๆนะคะ ถ้าหากว่าเทียบกับผลไม้อื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่อยู่ในภาวะไตวายไตเสื่อมระยะท้ายๆที่ค่าไตน้อยกว่า สี่สิบห้า หรือว่าระยะ สาม บี ระยะ สี่ ระยะ ห้า นะคะ การดื่มน้ำลูกยอเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่เสี่ยงอันตรายมากๆนะคะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ระดับโพแทสเซียมในเลือดของเราเนี่ยสูงมากผิดปกติ อันนี้เนี่ยอาจจะมีผลต่อการทำงานของหัวใจโดยตรงนะคะ ก็คือทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ และถ้าสูงมากๆเนี่ยอาจจะทำให้หัวใจวายและเสียชีวิตได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมติว่าเราดื่มน้ำลูกยอเข้าไปโพแทสเซียมที่สูงมันคือเกลือแร่ที่เกินนะคะ เป็นหน้าที่ของไตที่จะต้องกำจัดออกนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนเราไปเพิ่มภาระงานให้กับไต อาจจะทำให้ค่าการทำงานของไตเนี่ยลดลงได้ เพราะฉะนั้นน้ำลูกยอเป็นสมุนไพรที่ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะมิฉะนั้นไตพังไม่รู้ตัว และมาถึงสมุนไพรอันที่สี่นะคะก็คือชะเอมเทศนั่นเอง สมุนไพรใกล้บ้านสมุนไพรใกล้ตัวนะคะ ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบว่า ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยทานชะเอมเทศนะเยอะๆบ่อยๆนะคะ มันจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้ความดันของเราเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะคะ จะเป็นอันตรายมากๆนะคะหนึ่งก็คืออาจจะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดเส้นเลือดสมองแตกได้ และอันที่สองก็คือจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมความดันได้ ความดันสูงติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆ เกิดเส้นเลือดตีบเส้นเลือดอุดตัน รวมไปถึงเส้นเลือดฝอยในไต ซึ่งอันนี้อาจจะทำให้เลือดไปเลี้ยงไตน้อยลง และทำให้ไตวายได้ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องของความดันโลหิตสูงอยู่แล้วเนี่ยชะเอมเทศไม่แนะนำให้บริโภคนะคะก็ครบไปแล้วกับสี่สมุนไพรใช้ไม่ระวังไตพังไม่รู้ตัว เดี๋ยวพี่กานต์ทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามันมีสมุนไพรอะไรบ้างที่พวกเราต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง อันที่หนึ่งหญ้าไผ่น้ำนะคะสรรพคุณช่วยบำรุงไตช่วยลดบวมช่วยขับปัสสาวะนะคะช่วยลดการอักเสบของท่อทางเดินปัสสาวะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของไตวายไตเสื่อมเรื้อรังนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณอยู่ในภาวะไตวายไตเสื่อมเรื้อรังไม่แนะนำนะคะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้ไตของเราขาดน้ำเลือดไปเลี้ยงไตน้อยลงค่าไตยิ่งลดลงนะคะ และมีการสูญเสียเกลือแร่มากเกินไปนะคะ อันนี้เนี่ยอันตรายมากๆ สมุนไพรอันที่สองก็คือหญ้าหนวดแมวนะคะ มีฤทธิ์ในเรื่องของการขับปัสสาวะเช่นเดียวกัน อาจจะทำให้ร่างกายขาดน้ำไตขาดน้ำและอาจจะทำให้ค่าไตลดลงได้ สมุนไพรอันที่สามน้ำลูกยอนะคะ โพแทสเซียมสูงมากๆเลย ไม่เหมาะสำหรับคนไข้ไตระยะท้ายๆนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ร่างกายของเรามีระดับโพแทสเซียมที่สูงผิดปกติ จะทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ และถ้ามันสูงมากๆเนี่ยอาจจะทำให้เราหัวใจวายและเสียชีวิตได้นะคะ และที่สำคัญโพแทสเซียมที่สูงหรือว่าเกลือแร่ที่สูงผิดปกติเนี่ยมันเป็นการเพิ่มภาระงานของไตทำให้ไตต้องทำงานหนักมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่าไตลดลงได้เช่นเดียวกัน สุดท้ายอันที่สี่นะคะก็คือชะเอมเทศนั่นเอง สมุนไพรที่มีฤทธิ์ในเรื่องของการกระตุ้นความดัน ใครที่ความดันโลหิตสูงอยู่แล้วห้ามใช้นะคะ เพราะจะยิ่งทำให้ความดันเนี่ยสูงมากขึ้นจนอาจจะเป็นอันตรายได้ เพราะฉะนั้น สี่อย่างนี้อย่าลืมใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะ ก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยพี่กานต์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ช่องสุขภาพดีๆที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพแบบเข้าใจง่ายและสามารถที่จะนำมาปรับใช้ได้จริง สุดท้ายนี้ขอให้พวกเราทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะพี่กานต์รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ